ท่อห้องเนี่ยขึ้นนี้ท่อห้องแล้วก็มีขอสองยึกไม่เอา
แต่ว่าเวลาให้มัน
เมื่อกี้ เมื่อกี้ใน acting เขาบอกว่าให้รวบรวมเป็นประโยคครับ
อืม
แล้วก็
เออว่าไงบ้างอ่ะอ่ะที่ครูบอกว่า
ให้ ประโยคนี้ก็แบบ เหมือนแบบ พูดอะครับ พูดเฉยๆครับแบบพูดว่าเราลืมเขาไม่ได้ เวลาดูร้อนก็มีเขาดูหนาวมีเขาเขาเป็นสมบัติล้ำค่าอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อันแรกรวมๆมันเป็นอย่างนี้ครับ
ก็ก็โซ่ก็ต้องจำแบบเนี้ยคือต้องเชื่อมคำที่เป็น keyword ของแต่ละบรรทัดไม่งั้นโซ่จะต่อไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ก็เงี้ยที่พูดมาเมื่อกี้เอาพูดใหม่สิว่าครูก็ให้พูดว่าอะไรให้จำว่าอะไร
จำแบบภาพรวมๆครับว่าแบบ
อ่ะเธอคืออะไรนะ
เธอคือใบหน้าฉันไม่อาจลืมเธอได้
อ่ะใบหน้าบรรทัดแรกใบหน้าอ่ะ
บรรทัดที่สองก็ สิ่ง
สมเป็นสมบัติ
สมบัติล้ำค่า
เอออันแรกใบหน้าที่สองสมบัติใช่ไหมอันที่สาม
ก็แบบเหมือนเอาอะไรมา ฉันก็ยอมยอมฉันก็ยอมอะไรเงี้ย
แลกก็ไม่ยอม อืม
อันที่ สี่ก็เหมือนเธอเป็นเพลงในฤดูร้อน
เธอเป็นเหมือนฤดูร้อน อืม
บางทีเธอก็แบบเยือกเย็น
อืม
เป็นห้า
ร้อนมั่งเย็นมั่ง
ครับ
ร้อนแล้วก็เป็นเย็นแล้วก็
ครับ แล้วก็ แต่ละอย่างอ่ะมีแบบของเธอเปลี่ยนได้วันๆอ่ะเป็นร้อยๆอย่างเลย
อืม ร้อนเย็นร้อย
ครับ
จบเป็นหนึ่งท่อนท่อนสอง
ทั้งสองก็เหมือนเปรียบเทียบอะครับ
อืม
บางทีก็ดีบางทีก็ร้าย
อืม
ประมาณนี้ครับ
อ่ะดีก็คือ beauty ใช่ไหม
Beauty ใจดี
อันที่สองคือ feast
ดู Fish
อันที่สาม ทำให้ฉันเหมือนอยู่ทั้งได้ทั้งในนรกทั้งสวรรค์
ครับ
ภายในคนคนเดียวเป็นได้หมดทุกอย่าง
ครับ สี่ก็เหมือนเป็นความฝัน
อ่ะนี้เราก็ต้องมี
มันเป็น
keyword ท่อนสองก็คืออันแรก beauty เออจำไว้เธอสวย
สวย
อันที่สอง น่าเกลียด
Fish Fish ทั้งสองน่าเกลียด
อันที่สามนรกสวรรค์คิดอย่างนี้เราจะได้คิดคิดต่อว่าอันที่สามจะพูดเรื่องอะไรเงี้ยไม่งั้นโซ่ไม่มีไม่มีอะไรพาไปอ่ะ
นรกสวรรค์ Heaven and Hell
โซ่ก็จะอะไรวะนึกไม่ออกสักทีลูกมันต้องหา keyword ของแต่ละบรรทัดที่จะพาให้เราจำได้นะ นรกสวรรค์อันที่สี่ กระจกอ่ะ อันนี้ก็คือแปลว่าเงา ใช่ไหม
ครับ She may not be
กระจก กระจกมันก็คู่กับเงาอย่างเงี้ยมันจะได้นึกออกเข้าใจไหม
กระจกเงา
แล้วต่อมา
She may not be She may not be what she may seem
Inside her shell
inside her shell.
อืมอันนี้ก็ช่างมันปล่อยไป ต่อไป
She who always seems so happy in the cloud, who eyes can see so private and so proud, no one's allowed to see them when they cry. She may be the love that cannot hope to last, may come to me from shadow of the past that I remember till the day I die.
ไม่ดูซิร้องได้ไหมตอนเนี้ย
คราวนี้ครับ
อืม
She She who always seems so happy in the cloud, Who I can see so private and so proud. No one's allowed to see them when they cry. She may be the love that cannot hope to last. May come to me from the shadow of the past that I remember till the day I die.
เออเวลาโซ่โซ่นึกเนื้อโซ่นึกอะไรมั่ง
ผมก็พยายามจำตึ๊ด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 ต่อ
เออมันมีมันต้องมันต้องมีคำบางคำที่ที่มันโผล่ขึ้นมาใช่ไหมเวลาเราร้องอ่ะเป็นป่ะ
ก็
หรือว่าวิธีไหนครูอยากรู้วิธีโซ่
ผมจำนะครับ
อืม
ผมจำทั้งประโยคนะครับ
ทั้งประโยคเลย